พุทธทาส พิพิธภัณฑ์ภูพานคือศูนย์รวมแห่งความเป็นเมืองน่าอยู่ผู้คนน่ารักดินแดน
อ่ะทีนี้นะคะให้ด้านบนยืน เราจะเดินลงมาทีละแถว
ครับวิดีโอ
ไปเลยค่ะทำเวลาหน่อยลูกมามา
โอเค โอเค ฉันจะแทรกตอนไหนได้วะ โอเค โอเค ไปด้วยไปด้วย
นะครับ นะครับ
ตัดเข้าไปด้านในเลยนะคะเด็กๆตัดเข้าไปด้านในเลย
อ่าตัดแถวมานะครับผม
ตัดแถวมาเขาบอก
ก้าวเข้าไปด้านในเลยค่ะ
ก็ในส่วนของห้องนี้นะครับคือห้องประจักษ์ภูพานเนาะด้านหลังที่เราเห็นเป็นไดโนเสาร์นะครับจริงๆจังหวัดสกลนครเนี่ยมีการค้นพบซากไดโนเสาร์หรือว่าซากฟอสซิลนะครับอยู่ที่ภูเพกนะครับผมอำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนครนะครับแล้วก็ส่วนด้านนี้นะครับที่เห็นเป็นภาพแกะสลักผาหินนะครับจังหวัดสกลนครมีการค้นพบซาก ภาพป่าลายภูผายนนะครับผม น้องๆในขยับเข้ามานิดนึงนะครับผมพยายามที่มีนะครับตลอด
ตามมาบังคับนักเรียนทำงานนะครับ
อันนี้เป็นจักรยานปั่นไฟนะครับที่ใครอยากลองขึ้นปั่นดูไหมเอ่ย
เดี๋ยวมันไม่ทำงานส่ง
อ่ะได้ถ้าขายาวหน่อยก็ปั่นได้นะครับแล้วก็จะเกิดกระแสไฟฟ้านะครับอาจจะลัดวงจรบ้างนะครับ ล้อเล่นนะครับอ่ะขึ้นปั่นได้เลยลูก ได้ไม่เป็นอะไรปั่นได้เลยครับ
อาจจะลัดวงจรบ้าง
อ่าโอเคปั่นไปเรื่อยๆนะครับจะเกิดกระแสไฟฟ้าตรงนี้นะครับเราเรียกว่าคลื่นกักเก็บกระแสไฟฟ้านะครับผมของคนในยุคก่อนเนาะเกิดกระแสไฟฟ้า
โอ้ ระวังถ้าพังท่านเตียงจะไปตามที่บ้านนะครับ
นะครับผมส่วนด้านบนเป็นปืนอะไรเอ่ยทราบไหม อ่าเก่งมากนะครับสำหรับคนที่เคยเล่น Free Fire เนาะทอมสันนะครับถูกต้องนะครับผมอ่ะโอเคน้องๆเดินมาด้านนี้ได้เลยนะครับ นะครับด้านบนจะเป็นไวน์หมักเหล้าเดี๋ยวจะให้น้องๆลองดื่มดูคนละหนึ่งเป๊ะกับไวน์หมักเหล้านะครับแล้วก็จะมีน้ำหมักเหล้าผลิตภัณฑ์ดับไข้รับทำด้านหลังฝั่งนู้นนะครับจะเป็นในส่วนของอาสถานที่ท่องเที่ยวเชียงรายชาติน้ำหมุนได้นะครับลูกขึ้นเป็นลูกศรสีเหลืองนะครับลองหมุนดูนะครับ
อันนี้จะเป็นจำลอง ผาต่างๆนะครับ ซึ่ง เราสามารถเดินไปตรงนั้นได้ไหม รู้ป่ะ ตำนานการเกิดหนองหานนะครับ มันก็จะล้อกับตำนานของผาแดงนางไอนะครับ นี่เป็นแบบจำลองของวัดพระธาตุเชิงชุมนะครับ สำหรับวัดพระธาตุเชิงชุม ถามว่าเป็นที่ประชุมของอะไร วัดพระธาตุเชิงชุมเป็นที่ประชุมของรอยเท้าพระพุทธเจ้าทั้งสามพระองค์กำลังรอพระองค์ที่สี่หรือองค์ที่ห้าวะองค์ที่สามเอาองค์ที่สี่แหละ เราองค์ที่สี่อยู่ องค์ที่สี่ก็คือ องค์ที่สี่ก็คือพระศรีอานนะครับ เรียกว่าสะพานขอมนะครับ อ่า สะพานขอมสะพานนี้มีมาตั้งแต่สมัยขอมรุ่งเรืองนะครับ นะ ลานกว้างเหมาะแก่การถ่ายรูปชิลๆนะครับ แต่แดดมากไม่ไหว ถ้ามาเราก็ต้องไปให้ครบทุกห้อง ห้องนี้นะครับจะเป็นห้องเกี่ยวกับการแสดงจำลองเกี่ยวกับวัฒนธรรมชนเผ่า ของจังหวัดสกลนครนะครับ มันเหมือนจริงมากจริงๆนะครับ อ่า นี่ก็คือนะครับชนเผ่าที่อยู่ในจังหวัดสกลนครนะครับ จะมีไทยโย้ย อ่า
พูดสีแบบนี้
มา อันนี้ก็จะเป็นการจำลองนะครับ การจำลองเอ่อ ตลาดสดนะครับ น่าจะเป็นของไทยเชื้อสายเวียดนามนะครับ ดูจากป้ายแล้วนะครับ อาหารนะครับ อาหารก็จะเป็นพวกห่อห่อใบตองทั้งหลายทั้งแหล่นะครับ ปอเปี๊ยะสด อันนี้ ก็จะเป็น พวก ของเก่าๆ คิดว่านมนี้น่าจะบูดไหม เออกี่เขาไว้ทำอะไร เขาไว้ทำอะไร ทำอะไร เออ เอาไว้ทอผ้านะครับ อ่า อันนี้หรือเปล่าเรียกว่าอ๋ออันนี้เรียกว่ากระสวยนะครับ กระสวยนะครับ นี่ ที่จริงเขาก็จะติดป้ายบอกนะครับ ว่าอะไรเป็นอะไรนะ
หนูมีลูกอ่ะอธิบายให้ครูเยอะเลยนะ
นะ มันก็สะอาดอยู่
ไอเบสจะได้หันหลัง มีลูกเอาคะแนนเลยนะ
โอ้ย คนเยอะมากแม่ ฐานว่าน่าจะเป็นที่รวบรวมเกี่ยวกับเกจิอาจารย์ชื่อดังนะครับที่อยู่ในจังหวัดสกลนคร เรา เราสามารถเรียกว่าอัฐบริขารก็ได้เนาะนะครับไปไหนกันนักเรียน ไปไหน เสร็จแล้วเหรอกลับแล้วเหรอ เดี๋ยวฉันถามเขาก่อนว่ามันคืออะไร
เหรออย่าถ่ายนะ
น้ำน้ำอะไรน้ำน้ำคืออะไร
ไม่รู้
ฮะ
ท้องฟ้าจำลอง
เข้าไหนท้องฟ้าจำลอง
ติดลิขสิทธิ์นะถ่ายผมนี่หลายคลิปแล้วนะถ่ายผมเนี่ย
เออ เออ ฉันไปดูก่อน เรียนบอกว่าน้ำน้ำมันคืออะไรน้ำน้ำ กรรมต่างๆ พร้อมกับปราสาทผึ้ง เอาละ เดินกลับละมันแดด นี่คือเดินกลับเลยเนี่ยเนี่ย ก็คือจบแบบนี้เลยเหรอ อ๋อ โมเดลที่เราอยากได้ โมเดลที่อยากให้นักเรียนทำ สิ่งที่ครูอยากได้ แต่สุก็ทำมาไม่ได้บางคนทำมาอย่างกับศาลพระภูมิโอ้ยนักเรียนเอาวัสดุธรรมดามาทำก็ได้วัสดุที่มีอยู่แล้วอ่ะ ใช่ เข้ามาแล้วท้องฟ้าจำลอง จำลอง ว้าว
เจ๊เจ๊ บ้านบ้านขาวห้องเข้าห้องฉายเลย เข้าห้องฉายแค่สี่นาที จะจบแล้วครับจบแล้วจบแล้ว ลุงจบยัง จบแล้ว
ใช่ใช่สูสูต้องได้เข้าไปห้องฉายจริงๆ ห้องฉายมันจะเลิศมาก สูฉันถ่ายวิดีโอ จริงๆมันดีมากแต่ว่ามันอาจจะไม่ชัด มันต้องนั่งตรงกลาง โอเค
เราถ่ายเราจะถ่ายด้านบนนะคะแถวประมาณแถวสองแถวสามจะเห็นชัดนะคะ
ฉันนั่งแล้ว
นอนได้เลยหลับได้ตามสบายไม่ว่า
ท้องฟ้าจำลองจำลอง
ไม่นอนกันเนาะ สองโมงเหรอ
คาร์บอนสี่นะครับ